โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับสันขวานยักษ์นะครับ คือวันนี้เราก็ได้ถึงเวลาอันดีงามแล้วนะครับ ที่แบบว่าเจ้าน้องขาวอวบอะไปท้าพวกมันพวกสอจงสอจอพวกไอเฟรมเนี่ยพวกห้าวๆเนี่ยเออ พูดแบบ ก็อยากไม่อยากแอคไม่อยากจะพูดเยอะหรอกครับ ผมก็แบบรถพี่มันแรงอะครับ เพราะว่า ทำลูกเจ็ดหกไปนะครับ แล้วเห็นบิลของช่างพัดมาก็แบบอ้วกแตกอะครับ แต่ก็ชิวๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าพี่ยักษ์แบบหามีรายได้เสริมอยู่แล้วนะครับ ก็แบบพี่ช่างพัดทำมานะครับ เกือบห้าหมื่นนะครับผมลูกเจ็ดหกชุดเนี้ยเออเกือบห้าหมื่นแต่ว่าพี่ยักษ์ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าพี่ยักษ์เนี่ยเล่นเกมเนี่ยน้อง ก็ดูเลยครับเนี่ยเนี่ย X-Max ของป๋าเฟรมเก้าสิบองศา วันนี้เราจะไปวิ่ง X-Max นะครับ เราจะมาท้าพวกมันแข่งนะครับดูสจ มันคือแบบมันกลัวครับ มันกลัวว่าแบบไล่ข้างไล่คงไล่คงถอดมงถอดเม็ดอะไรมาล้างอะครับน้อง
อะไรรถกูไม่ไปลงโคลนมา
ๆมันมันถอดชามล้างนี่คือคือมึงจะไหวกับกูหรือเปล่า
ไปโดนที่ตมมาไอ้เหี้ย
แต่วันนี้จะ จะแบบว่า คือแบบต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปกินประสาทนะครับ กินประสาทให้เกมให้ออก X-Max ด้วยนะครับ ขอให้เกมให้ออก X-Max ด้วยนะครับผม มันดู กำลังยุกำลังยุอยู่กำลังยุอยู่มามานี่
กูเคยโดนแดกก็แบบ
ไหวหรือเปล่า
กูไหว
ถ้ารถไม่ไหวกูขอเอากับคนได้ไหม
มากูจะใส่มึงก่อนไอ้เหี้ย กูเคยไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว
ดูดูดูนี่นี่นี่ ดูนี่นี่
ฝุ่น
ไล่คงไล่ข้างใหม่นะครับผมไล่คงไล่ข้างใหม่นะครับก็กลัวสู้ขาวอวบไม่ได้ มาดูขาวอวบเดี๋ยวแบบล้างล้างใหม่นะครับผม แล้วก็ไปจอดหลังบ้านมาก็ไม่รู้ว่าใครไปพ่นสีแถวนั้นนะครับผมสีขาวเต็มหน้ารถกูเลย เออเนี่ย ที่เห็นเงาเงาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าที่เห็นเงาเงาแบบนี้ รู้ไหม ผมใช้ไอ้เนี่ย ผ้าเช็ดน้ำมันเครื่อง ผ้าเช็ดน้ำมันเครื่อง มันไปโดนน้ำมันเครื่องมาไงแล้วก็มาเช็ด เห็นไหมพอมันล้างมาปุ๊บมันก็ดูดี มันก็เป็นรถเป็นลา เฮ้ยป๋าเฟรมมาแล้วว่ะ
ไปพี่
เอ็งไหวหรือเปล่า
ผมไหวอยู่แล้วผมต่อให้ด้วยแต่บอกเลยว่ารอบนี้ต้องดูดลมเพราะว่ารถพี่มันลูกใหญ่เกินแม่งห่างกันตั้งหกมิลที่ผาย
โอ้ พี่ขายลมละร้อยห้าสิบ
โอ้โหโอเค
ลมละ
แม่งเกเก
ลมรถหรือลมตดลมรถลมละร้อยห้าสิบ
เก เกทับกูด้วยเฮ้ย เฮ้ยผมบอกเลยว่ารถผมนี่มันแค่ไล่ข้างเองไม่เป็นไร
แต่แต่ว่าเราเราเอาอย่างนี้เลยกว่าให้พี่เป็นเป็น number one เอง number two นะไอหัวทองทองตรงนั้นให้มันเป็น
โอ้โห เออ
number three
ไม่แต่เขาแต่รอบนั้นเขาไปเขาโดนผมแดกไงล้อล้อเฉียดกันนิดนิดเดียวนิดเดียวเลย
เอ อ รอบไหนวะ
อะ
ฉีกกระดาษไปอย่างนี้เลยเหรอ
รอบนี้ไปแต่อะไรนะ
เออ
ฉีกกระดาษเลยแต่วันนั้น
ใครเป็นคนขับรถกู
อะไรนะ
ใครเป็นคนขับรถกู
ไหวหรือเปล่าไหว
เกมขับ
ไอ้เกมมันออกไม่ทันไอ้ควาย
หรือเปล่า
อะไรเหรอ
เออคือแบบดูดิครับ
โอ้ยไม่ไม่ใช่เม็ดผม
เออก็ประมาณนี้แหละครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูมุม
เออ
GoPro กันเลยเดี๋ยวก่อนนะครับว่าใครจะแบบดูดลมใครนะครับไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับผมก็เนี่ยเป็นบักเถานะครับผมแล้วก็ไอ้เฟรมปลาเฟรมนะครับผมมา เฮ้ยแก๊งเอ็กแม็กว้าว คือแบบน้องๆครับคือก็ไม่มีใครจะไหวกับผมอยู่แล้วครับเพราะผมผมมันลูกใหญ่นะครับผมแต่ว่าเราจะเสียเปรียบตรงที่ว่าสจน้ำหนักเบานะครับผมแล้วก็ล้อนะครับผมเป็นล้อโอเวอร์นะครับเป็นล้อที่แบบเบามาก ต่างจากล้อเดิมประมาณเกือบสิบโลเลยนะอืม นี่ ไหวกับกูเปล่าไหวกับกูเปล่า เอาเหี้ย <laughs> เก็บดอกไม้อยู่ ทำไมมันเมาอย่างนี้ ปลาเฟรมอยู่ไหนวะไม่เห็นส้นเลยอ่ะ ว้ายปลาเฟรมมาแล้ววะ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า รถกำลังจะขึ้น ว้าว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  ว้าวปาเฟรมปาเฟรม อย่าบานโค้งเลยฮะอย่าบานโค้งเลย อย่าบานดิครับอย่าบานดิครับ แม่ตาทานโอ้โห โอ้โหตอนนี้ก็เป็นช่วงเลิกเรียนนะครับเลิกเรียนเลิกงาน รถอาจจะเยอะๆหน่อยนะฮะ เฮ้ยไหวหรือเปล่า เอ็งไหวกับพี่หรือเปล่า ถ้าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าไหวเบ้ ว้าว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  กูไม่ได้บอกกูไม่ได้บอกกูไม่ได้บอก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  เฮ้ยเมื่อกี้คันเร่งก็ไม่สุดนะครับผมก็ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เฮ้ยมันเก่าไปไหนวะ เฮ้ยมันเข่าไปไหนวะ มันเข่าหาย เฮ้ยมันเข่าหาย มันเข่าหายไปไหนวะ เดี๋ยวจอดรอมันเข่าแป๊บ เอาเผาไปไหน เผาไปไหน เติมน้ำมันเหรอ
เมื่อกี้ก็ชิดซ้ายไม่ทำอยู่
ฮะ
เมื่อกี้ก็ชิดซ้ายไม่ทำอยู่
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ไอ้เย็ด หล่อครับผม มันหล่อครับน้องๆดูดิ โอ้แต่ว่ามันก็หล่อจริงอ่ะ โคตรเทพอ่ะ ไปกูเปล่า ไปแล้วไปแล้ว วันนี้แม่งจริงดูสิจะเจ็บเจ็บได้ไงวะ โอ้มาอีกแล้วเนี่ย โอ้ ออกมาด้วยแล้ว เอา เอาจริงอ่ะ เอามาไล่มาได้แม่งออกมากูอีกอ่ะ โอ้ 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 ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าว้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าว้าไปแล้วจ้าโอ้ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าว้าว ว้าว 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 ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็ไม่ อยากจะโม่หรอกนะ ว้าไปแล้ว ไปกันแล้วเราก็ไล่ตูดได้แล้วกันเนาะ เออเมื่อกี้พี่ยักษ์จับ จี พี เอส ไว้นะทุกคน เมื่อกี้แบบ จับ จี พี เอส ไว้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน นะ ว่า จี พี เอส ของเรานะครับได้เท่าไหร่นะครับผมก็ ร้อยหกสิบหก ร้อยหกสิบหก จี พี เอส นะครับผมก็เดี๋ยวเรา save ไว้ก่อนนะฮะ save ไว้แป๊บหนึ่ง ร้อยหกสิบหก G ว่ะเฮ้ยโคตรแรงเลย ก็แบบชิวๆแล้วครับเห็นไหมขนาดแบบเมื่อกี้เขาออกกันเห็นไหมเขาออกป๊าดไปก่อนเลยกูก็เติมคันเร่งทีหลังอะแล้วกูก็ฉีกแบบฉีกกระดาษเลยอะวู้นะฮะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับก็อย่าลืม add ไปนะครับที่ แอท ห้าห้า ฟีฟ่าเกมนะครับวันนี้พี่ยักษ์ก็มาเปิดศักดิ์ศรีให้ทุกคนดูแล้วนะครับว่าเขาเกมอะไรนะครับผม เออก็บอกแล้วครับว่าใครเป็นใครนะครับผม สำหรับที่นี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตาม Facebook วีรศักดิ์ ตุ้มผลาด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าพี่ยักษ์จะทำคลิปอะไรก็ติดตามพี่ยักษ์ด้วยให้กำลังใจพี่ยักษ์ด้วยนะครับผมดูเพื่อการสนุกนะครับผมอย่าเอาไปซีเรียสอะไรนะครับบ๊ายบาย